โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านซ้ายและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าห้ารับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีธนบุรีสุดปลายทางสถานีหลังสวนครับ
เออเดี๋ยวรอพี่อ้อมหน้าสถานีแล้วกัน
ไปไหนมาเนี่ย
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีคลองตาคตสถานีโพธารามสถานีเจ็ดเสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ
ไปช้าเพราะว่ามีรถวิ่งแล้ว เออใช่
โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวามือของขบวนรถ และระมัดระวังอันตรายด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งผู้โดยสารมีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นลงทางด้านขวาและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นลงจากขบวนรถด้วยครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่สามสอง รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีชุมทางหาดใหญ่สุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุสุดปลายทางที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ ในนามของการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟในการเดินทางและหวังว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้รับใช้ท่านอีกขอขอบคุณครับ